สวัสดีครับอาจารย์นพครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการใช้งาน Google Classroom สำหรับผู้เรียนกัน โดยหัวข้อจะประกอบไปด้วยการเข้าใช้งานครั้งแรก การเข้าห้องเรียน การใช้งาน Google Classroom การดูงานการส่งงาน แล้วก็การดูคะแนน แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย นักเรียนจะต้องทำการเตรียมอีเมลของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วิธีการในการเข้าใช้งาน Google Classroom ก็คือ ให้เราทำการเปิดบนเว็บบราวเซอร์ ผมจะยกตัวอย่างเป็น Google Chrome ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ URL ด้านบนตรงนี้ให้เราใส่ไว้ว่า gmail.com เขาก็จะเข้าสู่หน้าจอของการเลือกบัญชี ให้เราทำการตรวจสอบดูว่ามีบัญชีของเราหรือเปล่า ถ้ามีก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีให้เราเลือกที่ใช้บัญชีอื่น ในส่วนของอีเมลตรงนี้ ให้เราทำการใส่อีเมลของวิทยาลัยของเราเข้าไป หลังจากนั้นกดที่ปุ่มถัดไป เมื่อเราทำการใส่อีเมลไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ลองเช็คดูชื่อด้านบนตรงนี้ ถ้าเป็นชื่อเราแล้วให้เราทำการป้อนรหัสผ่าน กดที่ปุ่มถัดไป ในการเข้าสู่ระบบครั้งแรกเนี่ย เขาก็จะมีข้อความยินดีต้อนรับเข้าสู่บัญชีใหม่ขึ้นมา ให้เราทำการอ่านรายละเอียดเรียบร้อย เมื่ออ่านเรียบร้อยแล้วกดที่ปุ่มยอมรับ ระบบจะทำการให้เราสร้างรหัสใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อความปลอดภัย ก็ให้เราทำการสร้างรหัสผ่านของเราไปที่เราจะจำได้นะครับ ตรงนี้จะต้องเป็น8ตัวอักษรขึ้นไป ทั้ง2ช่องต้องป้อนเหมือนกัน เมื่อป้อนเสร็จแล้วให้กดปุ่มเปลี่ยนรหัสผ่าน เมื่อเข้าสู่ระบบครั้งต่อไปเนี่ย เราจะต้องทำการใช้รหัสผ่านตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับขึ้นมากดปุ่มถัดไปได้เลย กดปุ่มตกลง เขาก็จะเด้งมาสู่หน้าของ Gmail ของเรานะครับ แต่ว่าเวลาเราจะใช้เนี่ย เราจะใช้ในส่วนของ Google Classroom ให้เราไปที่ Google App ที่เป็นจุด 9 จุดทางด้านบนขวา เลื่อนลงมาทางด้านล่างสุด จะเจอคำว่า Classroom ให้เรากดคลิกเข้าไปเลย หรือวิธีการหนึ่งนะครับ ให้เราพิมพ์ไปตรง URL ตรงนี้นะครับ พิมพ์ว่า classroom.google.com ก็ได้ เขาก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า Classroom ให้เราตรวจสอบชื่อนามสกุลเลขประจำตัวของเรา อีเมลของเราถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องกดปุ่มทำต่อ เลือกบทบาท เราจะต้องเลือกฉันเป็นนักเรียนนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าของ Classroom แล้วเนี่ย เราก็จะต้องทำการเลือกในส่วนของรายวิชาของเรา วิธีการเข้ารายวิชาของเราจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 แบบนะครับ แบบแรก ถ้าครูผู้สอนเนี่ยทำการเพิ่มเราเข้ารายวิชาแล้ว เราก็ดูว่าเป็นรายวิชาอะไร ครูผู้สอนคือใคร เราสามารถกดที่ปุ่มเข้าร่วมได้เลย อันนี้คือวิธีการที่ 1 กับวิธีการที่ 2 เราจะต้องทำการเอารหัสที่อาจารย์ผู้สอนแจกเนี่ยป้อนด้วยตัวเองนะครับ ให้เลือกที่เครื่องหมายบวกทางด้านบนขวา สร้างหรือเข้าร่วมชั้นเรียนตรงนี้ กดคลิกเข้ามาเราเลือกที่เข้าร่วมชั้นเรียน ให้เราทำการใส่รหัสของชั้นเรียน ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะได้มาจากอาจารย์ผู้สอนนะครับ เมื่อใส่รหัสชั้นเรียนเสร็จแล้วให้เรากดที่ปุ่มเข้าร่วม เมื่อเราเข้าสู่หน้ารายวิชาของเราแล้ว ผมยกตัวอย่างเป็นการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ 503 ให้เรากดคลิกมาที่บัญชี Google ตรงนี้ ให้เราเลือกที่รูปกล้องถ่ายรูป แล้วให้เราทำการเลือกรูปตัวเองเข้ามานะครับ เพื่อที่จะตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานั่นเอง เมื่อเราทำการได้รูปโปรไฟล์ของเราแล้ว กดที่ปุ่มตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ รอสักพักหนึ่งรูปตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปโปรไฟล์ที่เราตั้งให้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย แท็บในส่วนของตรงนี้จะเป็นแอป Google ถ้าเราต้องการที่จะลิงก์ไปที่แอปอื่นของ Google ก็เลือกได้ในส่วนของตรงนี้เลย เดี๋ยวตรงกลางเราจะกลับมาว่ากัน3แท็บนี้นะครับ ไปทางด้านซ้ายก่อน ทางด้านซ้ายตรงนี้เราจะเรียกว่าแท็บของเมนูที่เป็นขีด3ขีด กดคลิกเข้าไปเมนูแรกจะเป็นเมนูของชั้นเรียน ลองกดคลิกเข้าไปดู จะพบว่ามีชั้นเรียนที่เราเข้าร่วมอยู่นะครับ ตอนนี้หรือว่าที่คุณครูเชิญมาเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้ามี10วิชาก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ10วิชา กดที่เมนูอีกครั้งหนึ่ง ไปที่ในส่วนของปฏิทิน ปฏิทินตรงนี้เนี่ยจะเป็นปฏิทินรายสัปดาห์นะครับ เราสามารถคลิกดูได้ว่าเรามีงานอะไรต้องส่งเมื่อไหร่บ้าง ยกตัวอย่างของผมเนี่ยจะมีวันศุกร์ที่ 3 กรกฎาคมนะครับ ก็จะมีงานส่งด้วยกันทั้งหมด 3 ชิ้น ไปดูเมนูต่อนะครับ สิ่งที่ต้องทำเขาก็จะขึ้นมาเลยว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราเลือกเป็นชั้นเรียนทั้งหมด หรือเราจะดูทีละรายวิชาก็ได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นชั้นเรียนทั้งหมด เขาก็จะขึ้นมาว่าชั้นเรียนทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราต้องทำนะครับ จะสังเกตเห็นว่าสีตรงนี้จะแบ่งตามธีมที่คุณครูได้เลือกไว้นั่นเองนะครับ หรือว่ามีงานอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เสร็จสิ้น งานอะไรบ้างที่เราทำเสร็จแล้วส่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูเมนูส่วนต่อไปเป็นส่วนของรายวิชา ในตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นในส่วนของรายวิชาการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ละกัน กดคลิกเข้ามาย้อนมาดูในส่วนของ stream ตรงนี้เปรียบเสมือนกับหน้าของ Facebook ของเราใช้ในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารพูดคุยพบปะกันนะครับ เป็นการสื่อสารกันระหว่างครูนักเรียนนะครับ เพื่อนในห้อง แท็บที่ 2 คือแท็บงานของชั้นเรียน แท็บนี้เป็นแท็บที่สำคัญที่สุดของนักเรียน เราสามารถที่จะเข้ามาดูได้ว่างานในนี้ งานในคลาสเรียนในวิชานี้ของเรามีอะไรบ้าง ถ้ามันเป็นสีเนี่ยหมายความว่าเราจะต้องทำส่ง ส่วนอันไหนที่เป็นสีเทาหมายความว่าไม่ต้องทำอะไรส่ง หรือว่าเราทำส่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของด้านหลังตรงนี้เขาจะเขียนว่าครบกำหนดเมื่อไหร่ เราก็จะสามารถที่จะรู้ได้ว่างานนี้เนี่ย มันครบกำหนดเมื่อไหร่ วันไหนนั่นเอง ทางด้านซ้ายจะเป็นหัวข้อ ตอนนี้เนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน2หัวข้อ ถ้าอาจารย์บางท่านทำไว้ 16 สัปดาห์ก็จะขึ้นมาเลยนะครับ 16 สัปดาห์ แท็บนี้เป็นแท็บ Google ปฏิทินเขาก็จะลิงก์ไปส่วนของ Google Calendar นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยโฟลเดอร์ Drive ของชั้นเรียนจะเด้งไปที่ Google Drive ผมจะยังไม่พูดถึง 2 อันนี้ มาดูตรงนี้ต่อ ดูงานของคุณกดคลิกเข้าไป เขาก็จะบอกว่างานของคุณเนี่ย งานของพวกเราเนี่ยที่ต้องทำมีอะไรบ้าง เขาจะแบ่งเป็น 3 แบบ คือมอบหมายแล้ว ส่งคืน พร้อมคะแนน แล้วก็เลยกำหนดนั่นเอง หมายความว่าไง เลยกำหนดตรงนี้หมายความว่ามันเลยวันที่ที่กำหนดส่งไปแล้วนะครับกำหนดส่ง 31 วันนี้เป็นวันที่ 10 มิถุนายนแล้วนะครับ เลยกำหนดแล้ว มอบหมายแล้วคือว่าคุณครูหรือว่าอาจารย์เนี่ยสั่งงานมาแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำส่ง ส่วนส่งแล้วตรงนี้หมายความว่าเราทำเสร็จแล้ว แล้วเราก็ทำการส่งแล้วนะครับ อ้าวแล้วถ้าเราต้องการที่จะทำงานส่งล่ะทำยังไง ผมจะยกตัวอย่างไปที่ใบงานที่ 2 ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้ามานะครับ เราสามารถที่จะกดดูรายละเอียดตรงนี้ก็ได้ เขาก็จะเด้งมาหน้าที่ใบงานที่ 2 ของเรา โจทย์เขาบอกว่าใบงานที่ 2 ออกแบบโปรแกรมที่สนใจ วิธีการทำก็คือจะสังเกตเห็นว่าด้านขวาตรงนี้มีปุ่มบวกเพิ่มหรือสร้างกดคลิกขึ้นมา เราสามารถที่จะแนบงานของเราเนี่ยได้ 3 แบบ คือแนบจากงานที่มีอยู่ใน Google Drive อยู่แล้ว แนบจากลิงก์เว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าลิงก์ YouTube แนบจากไฟล์ที่มีอยู่ในเครื่องก็ได้นะครับ หรือถ้าเราต้องการสร้างใหม่จะสร้างด้วย 4 แบบนะครับ ก็คือ Google Doc เอกสาร Google Slide หรือว่า PowerPoint Google Sheet หรือว่า Excel แล้วก็ Google Drawing หรือว่าวาดเขียนนั่นเอง ผมจะยกตัวอย่างเป็นสร้างใน Google Doc หรือว่า Word นั่นเองนะครับ กดคลิกเข้าไป เขาก็จะเด้งมาในส่วนของหน้า Google Doc ของเราตรงนี้นะครับ มีชื่อนามสกุลเราพร้อมกับใบงานที่ 2 ออกแบบการเขียนโปรแกรมที่สนใจ เราก็ทำการ วาดรูปอะไรของเราลงไปนะครับ ยกตัวอย่างเราก็จะผมก็จะทำการ ยกตัวอย่างนะครับ ผมก็วาดรูปงานของผมเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย นะครับ โปรแกรมเนี่ยจะบันทึกให้อัตโนมัติ เราสามารถที่จะกดปิดได้เลย เมื่อทำการกดปิดแล้วเนี่ยนะครับ จะมีไฟล์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นไฟล์ที่เราทำไว้เมื่อกี้ เป็น Google เอกสาร ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราต้องกดส่งนะครับทำการกดส่ง เขาก็จะบอกว่ามีไฟล์แนบ1ไฟล์ยืนยันหรือเปล่า ถ้าเรายืนยันเราก็กดที่ปุ่มส่งได้เลย สถานะก็จะขึ้นว่าส่งแล้วนะครับ ตรงนี้ หากเราทำผิดพลาดอะไรเราสามารถที่จะยกเลิกการส่งแล้วก็ส่งใหม่ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมจะย้อนกลับไปในส่วนของรายวิชาเหมือนเดิม กลับไปหน้างานของชั้นเรียน กลับไปดูงานของคุณอีกครั้งหนึ่ง จะสังเกตเห็นว่าสถานะของใบงานที่2เนี่ยของผมเนี่ยเปลี่ยนเป็นส่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ แล้วในกรณีที่เราส่งงานไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าครูทำการตรวจแล้วก็ส่งคะแนนขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าใบงานที่1ตรงนี้นะครับ จะมีขึ้นว่า5/5หมายความว่าเราก็จะรู้แล้วว่างานที่เราส่งไปนะครับ ได้คะแนนเท่าไหร่นั่นเอง ย้อนกลับไปที่รายวิชาของเราอีกหนึ่งครั้งเหมือนเดิม มาดูแท็บสุดท้ายคือแท็บของผู้คน ในหน้าแท็บของผู้คนนะครับ เขาก็จะบอกว่าในรายวิชานี้เนี่ยมีใครเป็นครูผู้สอนบ้าง แล้วก็เพื่อนร่วมชั้นเรียนของเราเนี่ยมีใครบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นในส่วนของการใช้งาน Google Classroom ในมุมมองของนักเรียนนะครับ ว่าจะสามารถที่จะมีเมนูอะไรเข้าไปตรงไหน ดูคะแนนยังไงส่งงานยังไงบ้าง ก็ขอให้สนุกกับการเรียนการสอนออนไลน์ในยุคใหม่ตรงนี้ของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ